ครับสวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับจะพามาชมพันธุ์ข้าวที่ปลดหนี้นะครับอายุสั้น80วันแล้วก็ผลผลิตดีนะครับ
ค่ะ
แปลงของพี่สำรวย เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่สำรวยกันว่าบำรุงดูแลยังไงนะครับข้าวถึงได้สวยขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับพี่สำรวยแนะนำหน่อยครับว่าพันธุ์ข้าวตองแปดเนี่ยพี่หลังหว่านพี่จัดการดูแลยังไง
หลังหว่านนะคะ หลังหว่านได้2 วันวันที่สองก็คุมเลนค่ะหว่านวันแรก1 วันรุ่งขึ้นก็คุมเลนเลยค่ะ
ก็คือหว่านข้าววันที่สองก็คุมเลน
อืม
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็
ครับ
หลังจากคุมเลนได้2 วันก็ขึ้นน้ำเลยค่ะ
คือข้าวอายุ4วันเราก็ใส่น้ำเลี้ยงเลย
ใช่ค่ะ
ค่อยๆไล่น้ำขึ้นไป
ใช่ค่ะ
ตอนแล้วปุ๋ยรอบแรกล่ะครับ
ปุ๋ยรอบแรกหว่าน12 วันนะคะ
12วันนะครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ข้าวอายุ
29 วันนะคะ
29วันใส่ปุ๋ยไปกี่รอบแล้วครับ
2 รอบค่ะ
2รอบรอบ2ใส่กี่วัน
25ค่ะ
25วันนะครับอันนี้มาดูนะครับข้าว29วันนะครับ อันนี้นะครับเราจะให้ดูนะครับว่าข้าวตองแปดเนี่ย
ไหนคะลุง
จริงๆเขาก็แตกกอดีนะครับ นี่นะครับแค่1เมล็ดนะครับเต็มที่เขาจะอยู่ประมาณ5ต้น อย่างที่ผมลงคลิปไปเมื่อก่อนหน้านี้ครับ
อืม ค่ะ
คือ3 ถึง 5ต้นเต็มที่เลยเขาจะออก กอได้ประมาณแค่นี้เอง
ค่ะ
แต่นี้ก็คือเนี่ยตอนนี้อายุได้29วันสังเกตต้นข้าวนะครับจากแบนจะเริ่ม นูนๆขึ้นมาแล้ว ตัวนี้นะครับคือเขาเริ่มเป็นสาวแล้วเขาเริ่มจะตั้งท้องนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้คือภายใน1เดือนก็พี่สำรวยก็ทำได้ตามสูตรโอเคเลย
ค่ะ
ภายใน1เดือนใส่ปุ๋ยให้ได้สัก2รอบ
อืม
แล้วรอบ3เราจะใส่ตอนสัก40วันนะครับ
ค่ะ
พอ50วันเขาก็จะเริ่มออกรวงให้เห็นแล้ว
อ
ครับตัวนี้นะครับตอนนี้เรา20กว่าวันเนี่ยเรา29วันเนี่ยเราสามารถจะเอาน้ำออกได้เลยเพื่อที่จะแกล้งข้าว
ืม อืม
ให้เขาตั้งต้นแล้วก็น้ำถ้าเราไม่ออกนะครับโคนต้นเขาจะดำนะครับสังเกตนี่นะครับมาดูใกล้ๆนะครับ
ไหนลุง
เขาจะเป็นตะไคร่นะครับ
อืม
เนี่ยเขาจะเกาะต้นดำอย่างนี้เลยนะครับ
กำลังเริ่มเอาออก
ดำปีเลย
ใช่แล้วจะทำให้ต้นตรงนี้มันจะอ่อนแอ
อ๋อ
มันอาจจะเป็นเชื้อราพวกโคนเน่าได้
ค่ะ
เราออกไปสัก10วันหรือสัก7วันก็ยังดีนะครับ
อืม
แล้วเราค่อยเอาน้ำเข้ามาใหม่แล้วก็ เราค่อยถ้าเราใส่ปุ๋ยรอบ3เนี่ยถ้าข้าวเขียวอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะครับ
ค่ะ
เราแต่งเอาตรงไหนที่จุดต่ำๆหรือมีสีเหลืองๆเนี่ย
อืม
ตรงนี้เราใส่บางๆก็พอแล้ว
ค่ะ
ครับ ก็ฝากไว้นะครับตัวตองแปดเนี่ยต้นเขากลมแล้ว
เป็นข้าว
ช่วยปลดหนี้ครับผมว่าเป็นข้าวปลดหนี้เลยอายุสั้นแล้วก็ผลผลิตดี
พื้นแข็งอายุสั้น ผลผลิตดีนะคะทุกคน
ครับเพียงแต่ว่าบำรุงดูแลให้ทันเท่านั้น
อายุสั้น100 ถังอายุน้อย100 ถังอะค่ะ
ใช่ใช่อายุน้อยแล้วถัง
อายุน้อยร้อยถัง
นี่แหละครับตัวนี้เลย
<laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะ พันธุ์ข้าวตองแปดเนาะ
ครับ แต่กอก็ประมาณ5ต้นอย่างที่เคยบอกไป
ค่ะ อ่า ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลย
แล้วก็ นะครับ
ค่ะอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจนะคะ
ครับเป็นข้าวที่เร็วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราต้องบำรุงดูแลให้ทันเท่านั้นเอง
อืม
แล้วเขาจะให้ผลผลิตเราตามที่เราต้องการ
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ